อะไรทำให้ Fabio Quartararo เหนือกว่าทุกคน แม้ Yamaha จะไม่ใช่รถที่เร็วที่สุด ในฤดูกาล 2025 นี้ Quartararo ทำ pole ไปแล้ว 4 ครั้ง ขึ้น grid หน้าได้กว่าเกือบครึ่งหนึ่งของ race แล้วเพื่อนร่วมทีม Yamaha ทำได้เหมือนไหม Rins บอกว่า Fabio เบรก 20 เมตรช้ากว่าใครเพื่อน ใช่ครับ ช้ากว่าในความหมายว่าเบรกลึกมากกว่า ซึ่งช่วยให้ลดเวลาในรอบได้ถึง 0.8 วินาที ส่วนที่ Yamaha คนอื่นลำบากคือรอบ qualify โดยเฉพาะยาง soft ทำให้ขึ้น grid แย่ ต้องออกตัวอยู่ข้างหลัง แล้ว race จึงเริ่มต้นอยู่ข้างหลัง เมื่อคุณออกตัวจาก grid ท้ายแถว โอกาสแซงน้อยขึ้นกับ track ที่แคบ หรือมีโค้งเยอะ มันเป็นเรื่องยากที่จะกลับมา ดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของขุมพลังของรถ หรือเครื่องยนต์ที่แรงที่สุด แต่มันคือทั้งการเบรก จัดการยาง และ qualify ที่แข็งแรงตั้งแต่แรก ถ้า Yamaha และเพื่อนร่วมทีมแก้จุดนี้ได้ Fabio จะได้เจอคู่แข่งที่แท้จริง คุณเห็นด้วยไหมว่า เบรกคือกุญแจ
คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกด Follow ช่องผมด้วยนะครับทุกคน